เอียด ลึกและครบทุกมุมมองวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นที่ทันสมัยยิ่งขึ้นกับ Toyota Hilux รุ่นปี 2026 ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของวงการกระบะที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เกือบทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีหรือความสะดวกสบายเพื่อให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากขึ้น พร้อมยังคงไว้ซึ่งความทนทานและความน่าเชื่อถือแบบฉบับ Hilux เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูบึกบึนและทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่และดุดัน ไฟหน้าแบบเลดที่เพรียวบางกว่าเดิมเชื่อมต่อกับตัวถังได้อย่างลงตัว ชุดกันชนด้านหน้าดูหนาแน่นพร้อมไฟตัดหมอกแบบใหม่และแผ่นกันกระแทกด้านล่าง ส่วนฝากระบะท้ายก็มีการปรับรูปแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้นและสวยงามขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวรถ เส้นสายตลอดแนวรถเน้นความคมชัดและช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ เพื่อความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นในด้านขุมพลัง Toyota Hilux 2026 มีการพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่หลายรูปแบบเพื่อรองรับตลาดที่หลากหลาย โดยรุ่นหลักจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงบิดมากขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 225 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง 500 นิวตันเมตร รองรับการลากจูงและการขับขี่แบบออฟโรดได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังมีเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.7 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงระบบหัวฉีดให้แม่นยำและปล่อยมลพิษน้อยลง ระบบเกียร์ยังคงเลือกได้ทั้งแบบอัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วแต่รุ่นย่อยที่เลือกใช้ ช่วงล่างและระบบกันสะเทือนของ Hilux รุ่นใหม่นี้ถูกปรับแต่งใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลยิ่งขึ้นแม้บนถนนที่ขรุขระ โครงสร้างแชสซีแข็งแกร่งกว่าเดิมทำให้การควบคุมและการทรงตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขณะเดียวกันการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นลดเสียงรบกวนจากภายนอก และระบบพวงมาลัยก็ให้การตอบสนองที่แม่นยำมากขึ้น ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจตลอดการเดินทาง ระบบเบรกก็มีการอัปเกรดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยดิสเบรกขนาดใหญ่และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับการออกแบบที่ทันสมัยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แผงคอนโซลกลางออกแบบให้เข้ากับสรีระผู้ขับมากขึ้น ใช้วัสดุนุ่มและคุณภาพสูงในจุดสัมผัสต่างๆ หน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด 10 นิ้วเป็นจุดเด่นหลักของคอนโซลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางที่ลื่นไหลและใช้งานง่าย แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลแสดงข้อมูลสำคัญได้ครบถ้วนและสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้ใช้ เบาะนั่งของรุ่นนี้ถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระดีขึ้น เบาะหน้าในรุ่นสูงสามารถปรับอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็นได้ ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวางขึ้น รองรับการเดินทางไกลได้ดีขึ้นระบบปรับอากาศแบบแยกโซนหน้าหลัง ช่องแอร์หลังแสงไฟภายในห้องโดยสาร และพื้นที่จัดเก็บของถูกจัดวางใหม่ให้ใช้งานสะดวกและมากเพียงพอสำหรับทุกความต้องการ ในเรื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวก Toyota Hilux 2026 ใส่มาให้อย่างครบครัน เช่นระบบสตาร์ทรถอัตโนมัติแบบไม่ใช้กุญแจ การชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายช่อง USB-C ห่อลายจุดระบบเสียงคุณภาพสูง JBL สำหรับคนรักเสียงเพลงรุ่นสูงสุดยังมาพร้อมเบาะหนังแท้ซันรูฟกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถหรือขับในพื้นที่แคบง่ายขึ้นมาก ด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยละเลยโดย Hilux รุ่นใหม่นี้ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense ครบชุดเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยพวงมาลัย ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอยจอด โครงสร้างตัวถังยังใช้เหล็กกล้าคุณภาพสูงเสริมความแข็งแรงในจุดสำคัญ ถุงลมนิรภัยติดตั้งรอบคันทั้งด้านหน้าด้านข้างม่านนิรภัยและถุงลมเขา